สวัสดีนะและท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านทุกท่านนะครับ วันนี้จะมา หมายลับ นโยครับ มาซ้อมมือกันหน่อยวันนี้ช่วงบ่ายนะครับ ก็ เหยื่อที่ใช้วันนี้ก็จะเป็นกบยางแจ็คโซครับสีเขียว ไปเดี๋ยวไปดูกันว่าวันนี้จะมีกี่แต้มไปชมกันครับ จะมีผลงานในวันนี้หรือจะโดนหลอกมาเชือด นี่ ขึ้นตัวใหญ่งั้นเลย กัดด้วยครับโอ้ยสันดานเขา
หมดแล้ว
ทำไมไม่อยู่อ่ะ กัดแรงด้วย
โดนไหม แรงกัดไม่โดน
ไม่โดนแต่เหยื่อย่นเฉยๆอ่ะแต่ไม่โดนเบียดเลย
มันโยนตอนเวลาเราวัดนี่แหละ เพราะว่าเหยื่อมันเก่าแล้ว
จบเลยอย่างงี้ ชมกันต่อครับ
โอ้นี่ไอ้กู เราไม่รู้ไงหมายมันอยู่ตรงไหนลักษณะ
ถ้ามันมืดเราก็กลับก่อนก็ได้เนาะเราไปดูไว้วันหลังเราไปก็ได้ เฮ้ยเอาแล้วครับ โอ้ย
ไฟสวยด้วย อยู่ด้วย
เหยื่อตกปุ๊บเอาเลยครับ เต็มปากกบยางแก๊กโซ
โอ้ไฟสวยด้วยคุณผู้ชม ลงคอตัวนี้ ไม่รอดครับ
ขนาดส่งไม่นานเลย เฮ้ย เหยื่อตกปุ๊บปล่อย
นี่มีประมาณ 3 โลครึ่งครับ
ครับ ยางแก๊กโซสีเขียว นี่ ยังไง
โชว์ดิ
หมายรับนโยครับ
มันก็เชื่อกูวะ
หมายซ้อมครับหมายซ้อมนโย เต็มปากครับ
วันนี้คือหมานวะ
ยอด วันนี้หมานเนาะ นโยบอกหยุดตีก่อนครับหมายรับนโย ปลามันรออะไรก็ไม่รู้ครับ
โอ้ไม่ถึง ปลาอยู่ในซุ้มมันจะตามมากัดบุ้ง
เนี่ย
ขยับก็ไป
หลอกล่อครับ
ไม่ถึง ไม่ช่วยหลอกด้วย
หลอกเรามาครับแดดก็ร้อนดู
<laughs> ตกถือไป
จบเลยอย่างนี้
บนไปถือปลาไป อ๋อแล้วพี่
หลอกเรามาว่ามีตัว ตีจนหมดแล้วค่อยให้เรามา
ตีแล้วก็ปล่อยมากับเมีย
ไม่เห็นกัด
ตีมือไม่ถึง นี่
โอ้หลอกอีกแล้ว แล้วไม่เปลี่ยนเหยื่อ
ลมพัด
หนูเตียนขนาดนี้
เขาใส่รอบเขาเดินมาย้ำรอบเขาทุกวัน
พอมีร่มเลยเว้ยแถวนี้ แต่น้ำก็ใสแท้ ไปชมกันครับ เฮ้ย เดี๋ยว กัดแล้วครับ โอ้ย บอกแล้วบอกแล้วอยู่ไหมล่ะ อยู่ไหม ไม่อยู่นะครับ <laughs> ไม่อยู่ครับอยู่แต่เกต ดีครับ ได้มาแต่เกต อะไร ปลาอยู่นี่ตกได้เกตบอก มาครับอยู่ครับโอ้โห ใสเลย เต็มปาก ไม่เด็ดว่ะ เต็มปากครับ แจ็คโซอีกแล้ว
จำไหม
แจ่มเลยครับ แจ่มไหมครับคุณผู้ชม หมดติดรอดเขียวขึ้นลูกตาเลย
เข้าตัวไหม
เต็มคาราเบลอีกแล้วครับ
ดีใจไหมแบบ
นี่ครับ
กัดไม่ติดเลยเฮ้ย
ครับกบจางแจ็คโซสีเขียวครับ จอด ดิ้นแรงฮะ ปลาอยู่ในรอบเลย เฮ้ยนู่นนู่น จัดการดิ กัดอีกแล้วครับโอ้ยหาไง อะไรวะ ไม่เหมือนจะหยุดดิ มันกัดลงไปไม่เหมือนจะหยุดดิ ไม้นี่เหรอ โอ้โห มองไม่เห็นเหยื่อ <laughs> ช็อตป๊อกกัดด้วยวะ มองไม่เห็นเหยื่อ สายก็ไปวิ่งเลยนิ่งตึ๊บเลย กัดแล้วครับ โอ้โห กัดไม่เต็มปากเลย มันเพราะอะไร ฮะ อะไรนะ กัดไม่เต็มปาก กัดไม่เต็มปากวันนี้ก็แย่อยู่ อีกทีเดียว มาแล้ว อยู่หรือเปล่า อยู่หรือเปล่าตอนนี้อยู่คาไม้เลย
ตอนนี้มาลุ้นปลานะบอลนะครับปลาผมขึ้นมาแล้วครับนี่มาแล้ว
มาแล้ว แต้มที่3ของเราครับ แต้มที่3ผมมาแล้วนะครับ หมายรับนายโยครับหมายซ้อมมื่อ
นี อันมานี่อันมานี่อันมานี่ อันมานี่
เต็มปากครับ
นี่
นี่ของนายโยครับ นี่สีเขียวเป็นไง
กบยางแจ็คโซมินิกับขนาด4 เซนนะฮะ3 เซนกับ4 เซนนี่
วัดแรงเหรอ
อยากส่งนานนะครับกัดแล้วงมุดไม่ไผ่เลย
เอาละครับ
เอาละครับน้ำบอลเบรกหวานนะฮะ
มาอีกแล้ว
รอบนี้เบรกไม่หวานครับเข้ามุมเดิมครับสวย
โอ้โห
<laughs>
เอาลงไปข้างล่างอีก
เข้าเหลี่ยมเดิมเลยครับ
โอ้
ตายแล้ว
พอไม่ได้เลยตอนนี้ มาแล้ว ฮะ งานงอกก็ ออกแล้วนะครับตอนนี้ข้ามฝั่งมาเลย โอ้โห ดูสิน่ะล่วงไปแล้วครับ โอ้โหกดจานแก๊กโซครับ ตัวที่4 ท่านป๊อก หมายซ้อมมือครับหมายซ้อมมือ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้อง ขอขอบคุณสถานที่เลยครับนี่หมายรับ หมายซ้อมนายโยครับของเรา ก็เหยื่อที่ใช้ ตีวันนี้ก็จะเป็น นี่ครับ กบยางแจ็คโซสีเขียวครับจัดไป4แต้มนะครับก็พอได้หอมปากหอมคอนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ ไว้โอกาสหน้าเดี๋ยวเราจะมาซ้อมมันใหม่ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้ด้วยแล้วกันนะครับ นี่กบยางแจ็คโซสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ